สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสองทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องประโยคสื่อสาร เราจะมาเรียนรู้เรื่องประโยคสื่อสารนะคะ ในชั้นป สาม นักเรียนจะได้เรียนรู้ประโยคทั้งหมด ห้า ประโยคนะคะ หนึ่ง ประโยคคำถาม ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม และประโยคขอร้องนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนประโยคสื่อสารกันสองประเภท คือประโยคบอกเล่าและประโยคคำถามกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกันก่อนเลยว่าประโยคบอกเล่าคืออะไร ประโยคบอกเล่าก็คือประโยคที่เราต้องการบอกกล่าว หรือเล่าข้อความให้คนฟังได้เข้าใจ เป็นการบอกเล่า เช่น ฉันตักบาตรทุกเช้า วันนี้ฉันไปโลตัส วันนี้ฉันรดน้ำต้นไม้ แมวของน้องมีขนสีขาวปุกปุย โรงเรียนของเราร่มรื่นมาก ใช่ไหมคะ เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องการบอกกล่าวให้คนฟังได้เข้าใจว่านักเรียนได้ทำอะไรมาบ้าง นักเรียนทำอะไร เป็นข้อความที่นักเรียนต้องบอกกล่าว เล่าข้อความให้คนอื่นรู้เรื่องนะคะ ต่อไปประโยคคำถาม ประโยคคำถามก็คือเป็นประโยคที่เป็นการตั้งคำถามที่ต้องการคำตอบ ตั้งคำถามแล้วจะต้องได้คำตอบนะคะ มักจะมีคำว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ทำไม อะไร เท่าไหร่ นะคะ เช่น ใคร เห็นไหมคะ มักจะมีคำว่า ใคร นำตุ๊กตาตัวนี้มาไว้ที่เก้าอี้ อะไร ในทะเลมีสัตว์อะไรบ้าง คุณแม่ทำอะไรให้พวกเรากิน หรือวันนี้แม่ไปทำงานไหมคะ ใช่ไหมคะ วันนี้ตอนเช้า กินข้าวกับอะไร วันนี้แม่ไปตลาดมาหรือยังคะ ก็เช่นเดียวกันต้องเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ แต่อีกลักษณะหนึ่งซึ่งไม่ใช่ประโยคคำถาม คือประโยคที่แสดงจำนวน แสดงคำถามแต่ไม่ได้ต้องการคำตอบ คือจะไม่ใช่ประโยคคำถามเลยนะคะ เช่น ใครจะไปสวนสัตว์ก็ได้ เขาถามไหมว่าใครจะไปสวนสัตว์ อันนี้เป็นการแสดงเฉยๆว่าใครจะไปสวนสัตว์หรือไม่ไปก็ได้ ใช่ไหมคะ ฉันไม่รู้ว่าแมวเข้ามาได้อย่างไร เป็นการต้องการคำตอบไหมคะ ไม่นะคะ วันนี้เราเรียนมาสองประโยคนะคะ ครูแจ๋วจะให้นักเรียนลองฝึกเขียนประโยคบอกเล่าจำนวนห้าข้อ และประโยคคำถามอีกห้าข้อนะคะ ให้นักเรียนแต่งตามความเข้าใจของนักเรียน แล้วส่งมาให้คุณครูแจ๋วตรวจด้วยนะคะ ทวนอีกหนึ่งรอบให้นักเรียน ฝึกแต่งประโยคบอกเล่าจำนวนห้าข้อ และประโยคคำถามอีกห้าข้อลงในสมุดนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูแจ๋วได้ตรวจด้วยค่ะ วันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ